แม่น้ำโขง ขับวนก็ได้มั้งคะ ไม่ต้องลงเนี่ย
ครับ
ชมบรรยากาศนี่นะเป็น แม่น้ำเขาเรียกว่าแม่น้ำสองสี เป็นจุดต่อน้ำปะนี่นะ ลานอะไรอะลานอ๋อสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะคะนี่ตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นสวนเด็กเล่นตรงนี้
ครับ
สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ฝั่งโน้นก็คือประเทศลาวนะครับ
ฝั่งตรงข้ามที่เห็นคือประเทศลาว อันนี้ก็มีบ้านพักด้วยเหรอคะ
นี่ร้านอาหาร ขวามือบ้านพัก
อ๋อขวามือเป็นบ้านพักเป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆเลยก็ได้ค่ะ ไหนพาชมบรรยากาศนะคะก็ สามารถมาเที่ยวกันได้นี่เขาก็จะสร้าง คนนะ บรรยากาศมันดีอะนะพวกแม่น้ำ เขาก็จะมาสร้างบ้านเรือนสร้างสิ่งก่อสร้างสร้างร้านอาหารคาเฟ่ สร้างวัดกันริมน้ำเนาะ
ครับ
เออ เนี่ยก็จะ สร้างกันริมน้ำจนมิดไปหมดนะ นี่แม่น้ำสองสี
นี้จะไปจุดชมวิวแม่น้ำสองสี
ค่ะ จุดชมวิวแม่น้ำสองสี ก็มีวัด
โบราณนะครับ100 ปี
มีวัดโบราณ100 ปีด้วยนะ มีรูปพระราชินีอยู่นะใส่กรอบอยู่ข้างล่างนะคะ ของ กุฏิรับรองพระ <laughs> กุฏิรับรองพระสงฆ์
เห็นชัดเลยสองสี
อื
อันนี้แม่น้ำมูลนะครับตอนนี้แม่น้ำโขง
ม ทางซ้ายแม่น้ำโขงทางขวาเป็นแม่น้ำมูลนะคะโอ้แม่น้ำสองสีลองขับเรื่อยๆเลยค่ะตรง
ซ้ายมือ
ถ่ายบรรยากาศ ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยว นะคะ อืมสวยมาก บรรยากาศดีๆเนาะ
ครับ
นะคะ นี่ก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่นานยังคะเนี่ย
นานแล้วครับ
โอ้นานแล้ว อืม
ลงไหมครับ
ลงไม่ไหวค่ะ <laughs> ขับวนไปเลยค่ะได้ค่ะแค่นี้ก็พอ ก็มีเลี้ยงวัวด้วยไอ้ตรงนี้ที่ปล่อยล้างไว้นะคะแล้วก็เลี้ยงวัวนะคะ วัวกินหญ้าแต่ผอมๆนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องขี้เหม็นๆนะคะ หัวตัวน่ากลัวจังเลย ตัวมันใหญ่แต่มันผอมเนาะ เนี่ยนะตลอดทั่วทั้งบริเวณแหละค่ะเนี่ยนะคะ เนี่ย เนี่ยนะกลายเป็นที่นมัสการเจ้าแม่กวนอิม
โขงสีปูนโมนสีคราม
พวกตามสวนเฉลิมพระเกียรติอะค่ะ ที่สร้างสวนสนุกเด็กอะไรพวกนี้นะคะต่างๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกที่นะคะ นี่แล้วก็ปุ๊บกด
อืม
อย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะโอเคไปเลยอ๋อนี่เป็นโซนวัดเก่า
อันนี้วัดปัจจุบันนะครับ
นี่วัดปัจจุบัน
นะครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็น
ทำไมเขา
ฌาปนสถาน
อ๋อเราเขาจะหนึ่งงงไงมันดูเก่าไง ทำไมมันต้องสร้างหลายโซน เนี่ยนะไอ้ตรงที่ค้ำยันต้นไม้นะคะ ห้องน้ำมีเนี่ยตลอดทั้งแนวเลยนะเนี่ย
สวยนะครับโบราณ
อันนี้ป่ะอ่ะ โกโบราณเก่าไหนนะ โบราณ โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคมจะมีโซนเก่าอยู่เนาะ แล้วก็จะมีโซนสร้างใหม่ปะ มีของเก่าที่ปล่อยร้างแล้วก็มีโซนสร้างใหม่นี่จะมีลักษณะอย่างเงี้ยนะคะใน โรงเรียน ของพระองค์ที่สร้างไว้นะ ที่ต่างจังหวัดก็ไม่เจอนะอย่างโรงเรียนทุนพระราชทานอะไรพวกนี้ใช่ปะ
ครับ
โขงเจียมวิทยาคม ก็อยู่อาศัยกันเป็นชุมชนนะ แบบมันดูเงียบๆวันธรรมดาเขาไปทำงานกันอะเนาะใช่ปะ
ครับ
อืม โหบิ๊กซีนี้มีเจ้าหน้าที่แต่งชุดแบบนั้นคือทหารเหรอหรือตำรวจอะไรอะ
อ้าว
หน่วยงานอะไรทำไมมันเป็นชุด ส
ดู
ี
ดูไม่ทัน
เออชุด
สีอะไรครับ
มันเป็นสีเรียกสีอะไรสีกากีเหรอ สีเหมือนข้าราชการอะ
อ๋อ
แต่มันพองๆแบบชุดทหาร
อืม
หนูก็ไม่ค่อยมีความรู้ไง
บันไดพญานาค
อ๋อนี่ข้างหน้าเป็นบันไดพญานาค
อืม
มันขึ้นไปไหนอะ
ขึ้นไปนั่นแหละครับวัดที่เรา แวะนะ
อ๋อเหรออันนี้มันทางขึ้นอีกทาง
ครับ
อ๋อค่ะ
เดินเดินขึ้นก็ได้
ค่ะนี่ก็จะมีรถส้วมรถอะไรอยู่เต็มเลยอ๋อค่ะ ตลาดสดนะอ๋อ
สุดโขงเจียม
หมูแดงทั้งสี มีรถบัสแบบมาทัวร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
พาทัวร์มาลง
โขงเจียมกรุงเทพ
อ๋อของเกียม
รถประจำทาง
อ๋อเป็นรถประจำทางวิ่งค่ะ
เนี่ยจะได้ข้ามแม่น้ำมูลรอบที่สามแล้ว
อืมค่ะ
ริเวอร์มูล
สร้างอ๋อของเก่าสร้างทิ้งไว้ จะมีแบบเนี้ยเยอะนะคะ
ถ้าเรามองดูไปทางซ้ายมือจะเห็นชัดครับแม่น้ำสองสี
โอ้นี่เห็นแม่น้ำสองสีเนี่ย พวกแพโป๊ะที่ทำยื่นริมน้ำออกไปนะคะ จะมีเยอะนะเพราะว่าเอ้ยเขามีบริการล่องแพอะไรด้วยไหมเนี่ยล่องแพล่องเรือไม่มีเหรอ
ไม่ ไม่มี
อ๋อที่นี่ไม่มี แต่ที่เขาใหญ่มีนะมีพายเรือคายักมีบริการพายเรือ
เห็นไหมโขงสีปูนมูลสีขาว
มีค่ายเยาวชน อืมอ๋อนี่น้ำสองสี จุดต่อเชื่อมต่อมาอยู่ตรงนี้ อืม เขา ตรงแม่น้ำสองสีนะคะ
ฝั่งนี้ก็ประเทศไทยนะ
อ๋อนี่ฝั่งไทย
<laughs>
อ่าไม่ได้ ยังไม่ได้ไปฝั่งลาว
เออ
งงไงแม่น้ำมันเยอะเนี่ยโอ้หนูคิดว่ารู้จักแต่แม่น้ำโขงไงโอ้มันมีอ๋อเออแต่แม่น้ำมูลมีแม่น้ำอะไรเยอะนะเนี่ยแถวเนี้ย
เออ
หนูก็ไม่รู้จัก
น้ำมูลไหลลงน้ำโขง
อืม
น้ำโขงก็ไหลลงทะเล
อืม
โน่นแหละ กัมพูเจีย ตอนนี้เรากำลังเดินทางมุ่งสู่วัดภูพร้าว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี
ดูถนน ข้างทางเป็นสีแดงหมดเลยนะ เพราะแถวนี้มันเป็นแบบหินทรายแดงๆร้อนเนี่ยพวกสีแดงๆเนี่ย
นะ
ร้อนหนักด้วย
เป็นดินเป็นหินลูกรัง
อืม หนูขับรถไปชุมพรอยู่นะโหลงกัน ลงกันกลางถนนเลยนะ
อืม
แบบเกาะกลางถนนนะลงลงลงเนี้ยแดงๆเนี้ยโอ้โห
ครับ
ร้อนไปหมด ห้องน้ำมันว่างมาก พลัง ไม่มีอะไรเลยปุ้งปุ้งปุ้ง แสบร้อนนะ ดู สามารถขึ้นมาไหว้กันได้นะคะ นะคะพี่ใหญ่ อยู่แค่นี้พอนะเพราะว่า <laughs> มันร้อน เกลียดถอดรองเท้าด้วยนะคะใส่รองเท้ามา มันร้อน กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะ นี่ด้วยท่อสี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมวงกลมนะคะ อันนี้ด้วยนะคะ ขาว เข้าไปข้างในไม่ไหวเลยค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ เดี๋ยวก็เดิน รอบๆวงนอกเอาเนาะ มีจุด รถขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยนะ จะพอเดินได้ก็ตามทางตรงนี้นะคะ ที่พอเดินได้หน่อย ข้างในเข้าไปไม่ได้นะคะ ล้อมมิด นะคะ ร้อนมาก การล้อมปิดพลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่รุนแรงมากนะคะ เสียงไก่เลย ฝั่งทองลูกนิมิต ทุกอย่างที่เคาะให้เกิดเสียงนะคะเนี่ย ทาต้นไม้ด้วย หิน ไป เป็นจุดชมวิวทุกคน เสียง บรรยากาศดีมากนะ สวยมากทุกคน มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้อุบลมีดีกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ เสียง ตัดท่อนไม้ สี่เหลี่ยมวงกลม เป็นการวางหมากปิดพลังแบบบูดู โอ้ที่นี่สวยมากทุกคน อีกฝั่งก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะทุกคน อุบลมีดีกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติกันมาด้วยนะ เนี่ยพาเด็กๆนะมาเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะทุกคน เด็ดมานะคะแล้วทำให้มาสร้างสิ่ง
ครับ
ที่ลานจอดรถเสร็จ
ครับครับ
เพราะองค์ที
ครับ
ค่ะ อ๋อองค์ทีเสด็จมาที่นี่ด้วยเนาะ
กับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
อ๋อฟ้าหญิงโต To be number one
ครับปีนั้นเมื่อวาน
อืม
ลำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเที่ยวทั้งกลางวันกลางคืน
อืม
นะครับมองไปเป็นเขื่อนสิรินธร
เขื่อนสิรินธรข้างหน้าเหรอคะ
ครับโอ้
อ๋อนู่นเขื่อนสิรินธร
ทำรอบเลย สวยครับ
อืมสวยมากบรรยากาศที่ดีนะ
อืม
ใช่เมื่อกี้ก็แบบไปทางข้างหลังวัดนะคะ ก็จะมี
อืม
นะคะเดี๋ยวนี้ก็นิยมใส่ชุดดำกันนะคะแล้วก็จะมีหมาดำหมาเฝ้า
ครับ
หมาก็อยู่หมาคู่กับวัดเนอะ
อืม
อยู่ข้างหลังวัดเมื่อกี้นะคะแล้วก็มี ลาน จอดรถอะไรใดๆเสร็จเพราะว่า องค์ทีกับฟ้าหญิงอุบลรัตน์มา สร้างมาเสด็จมาสร้างนะ
กล้องสวย
ค่ะใช่ภาพสวย
ก้อนเมฆ โอ้ออกมาเป็นภาพสวยเลย
อืมสวย
<laughs> สีฟ้าขาว
หนูเลือกนี้เพราะว่ามันถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสวยหนูชอบท่องเที่ยวไง
เออ
เรามาท่องเที่ยวเราก็ต้องเก็บภาพเก็บวิดีโอสวย
ครับ เขตป่าสงวนนะครับ ต้นไม้สวยเลย
อันนี้คือเขตป่าสงวนเป็นเขตอุทยานใช่ปะ
ครับ
คือตลอดแนวมาก็เป็นเขตอุทยาน
แต่ที่นี่เก็บเห็ดได้นะครับ ไม่เหมือน บุรีรัมย์โมเดล
อืม
เก็บเห็ดแล้วจับ เนี่ย ฮอตฮอตฮอต
ฮอต
<laughs>
อุ้ยน่ารักจังเลยมันเป็นม้าป่าเหรอ
มาวัดครับ
เอาม้าวัด
ครับ
เขาปล่อยมาเลี้ยงตรงนี้ได้ด้วย
อืม
อุ๊ยน่ารักมาก
<laughs>
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นม้าแบบนี้นะ อืม
มีท้องด้วยด้วย
ท้องด้วย
ท้องด้วย
เอางี้มันเขาตามวัดเขาเลี้ยงมาให้มันคลอดได้ด้วยเหรอ
ได้ครับได้
อ๋อเฮ้ยเคยไปขี่ม้าที่
เลี้ยง
กาญจนบุรีฟาร์มขี่ม้าอะไรเขานะ
อ๋อ
เขาแบบไปเล่นหนังเล่นอะไรเขาขี่ม้ากันเก่งมากเลยนะ
ครับ
ก็นำเข้าม้ามาอะไรๆโหเยอะแยะเลยแต่พอไปวิ่งวนดูหาไม่เจออ่ะ
อืม
อืม แต่ก็มีแบบทาง Facebook เฟซอะไรเนี่ยแต่เขาไปเจอเขาที่เขาเอาม้ามาให้ขี่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ร้อยเดียวขึ้นไปขี่อ่ะโอ้ จะขี่ตัวเล็กเขาไม่ให้ขี่ค่ะเขาให้ขี่ตัวใหญ่ <laughs> บอกตัวเล็กสำหรับเด็ก
ครับ
โอ้ตายนะ ครั้งเดียวพอ
อืม
วัดโพมะพร้าวเมื่อกี้
รถม้าลำพูนยังเหลืออยู่ป่ะครับ
ไม่รู้สิคะ <laughs> ไม่เคยไปเหมือนกันกับลำพูน นะคะ
ลำปางเนาะรถม้าลำปาง
อ๋อค่ะ